สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงสินเชื่อช่วยประชาชนผู้ที่มีรายได้ประจำ ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ธนาคารออมสินได้เปิดให้ลงทะเบียนกู้ยืมเงินรอบ2 สินเชื่อช่วยประชาชนที่มีรายได้ประจำ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ให้กู้ได้ที่รายละไม่เกิน 50,000 บาท ดอกเบี้ยที่ 0.35% ต่อเดือน และสามารถผ่อนชำระได้นาน 3 ปี ใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลังที่เดือนเดียวเท่านั้น หรือสเตทเมนต์แค่ 3 เดือน เพื่อแบ่งเบาความเดือดร้อนให้ประชาชน เริ่มเปิดยื่นกู้ยืมเงินตั้งแต่ 4 สิงหาคม 2563 นี้เป็นต้นไป ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน นายวิทัยรัตนากร ผอ.ธนาคารออมสิน ได้เผยว่าตามที่ทางรัฐบาลได้มีมติเห็นชอบเกี่ยวกับมาตรการในการดูแลและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด-19 ต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางธนาคารออมสินก็ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือในหลายมาตรการ รวมทั้งร่วมบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชน ด้วยการให้สินเชื่อฉุกเฉินยืมเงิน เพื่อบรรเทาผลกระทบด้วย ในโครงการสินเชื่อพิเศษ ตามมติคณะรัฐมนตรี เพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ธนาคารออมสินได้สนับสนุนสินเชื่อให้ยืมเงิน วงเงินรวม 20,000 ล้านบาทด้วยสินเชื่อ เพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำ ปรากฏว่ามีผู้สนใจเข้ามายื่นกู้เป็นจำนวนมาก จนเต็มวงเงินอันรวดเร็ว และทั้งนี้เมื่อทางธนาคารได้รับเรื่องกู้และเร่งพิจารณาสินเชื่อแล้ว ปรากฏว่ามีผู้ยื่นกู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ หรือคุณสมบัติไม่ตรง และไม่มาติดต่อกับทางธนาคารตามที่ได้รับ SMS แจ้งไว้ จึงทำให้ยังมีวงเงินเหลืออยู่อีกเป็นจำนวนหนึ่ง ในขณะเดียวกันยังมีผู้ที่ได้รับผลกระทบที่สนใจจะยื่นกู้ยืมเงินอีกเป็นจำนวนมาก ทางธนาคารออมสินจึงได้เปิดให้บริการสินเชื่อให้กู้ยืมเงินนี้อีกครั้ง พร้อมอำนวยความสะดวกด้วยการให้ยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน โดยเริ่มตั้งแต่ 4 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป การปล่อยกู้ให้ยืมเงิน 50,000 บาทในครั้งนี้ ทางธนาคารยังให้วงเงินสูงสุดที่ 50,000 บาท ดอกเบี้ยเพียง 0.35% ต่อเดือน และยังให้ผ่อนชำระไม่เกิน 3 ปี คุณสมบัติของผู้กู้ยืมเงิน จะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำเช่น พนักงานบริษัทในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือธุรกิจบริการ และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องได้รับผลกระทบเช่น ตกงาน ถูกลดเงินเดือน ขาดรายได้ เป็นต้น สามารถใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์มาค้ำประกันได้ เพียงมีอายุที่ 20 ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอน ติดต่อได้ มีเอกสารทางการเงินเป็นรายการจ่ายเงินเดือน สลิปเงินเดือน 1 เดือนล่าสุด ทั้งผู้กู้และผู้ค้ำประกัน หรือใช้เอกสารแสดงการเดินบัญชีสเตทเมนต์ย้อนหลังที่ 3 เดือน โดยเปิดให้บริการไปถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นี้ ผอ.ธนาคารออมสินได้กล่าวไว้